วันนี้จะคุยถึงเรื่องมรรคมีองค์แปดมิใช่มรรคแปด เหตุที่นำมาพูดในที่นี้ก็เพราะว่าหลายคน เรียกว่ามรรคแปดมรรคแปดซึ่งไม่ถูกต้องที่ถูกต้องนั้นจะต้องเรียกว่ามรรคมีองค์แปด หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็ได้เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีเพื่อเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ด้วยบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยมีตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์เทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ไว้ว่าอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิแปลความได้ว่าข้อปฏิบัติเป็นหนทางสายกลางนั้นคือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการคือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการ เลี้ยงชีวิตในการทำงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบกับความพยายามชอบความระลึกชอบและความตั้งใจชอบทั้งแปดประการนี้เป็นองค์ประกอบซึ่งต้องอาศัยซึ่งกันและกันไม่สามารถจะแยกเป็นข้อใดข้อหนึ่งได้เพราะฉะนั้นในที่นี้จึงต้องเรียกว่ามรรคมีองค์แปดในมรรคมีองค์แปดนี้หากว่าจะจัดเป็นไตรสิกขาก็จะได้เป็น ศีลสมาธิปัญญาแต่ในมรรคมีองค์แปดนั้นจะขึ้นด้วยปัญญาก่อนคือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นตัวปัญญาแล้วก็ต่อด้วยศีลคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันนี้เป็นข้อศีลแล้วก็ตามมาด้วยสมาธิคือสัมมาวายามะสัมมาสติและก็สัมมาสติและสัมมาสมาธิเป็นองค์ธรรมแปดประการซึ่งต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอนำเรื่องมรรคมีองค์แปดมากล่าวไว้เพียงสั้นๆมิได้ต้องการที่จะให้ผู้ฟังนี่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงเรื่องมรรคมีองค์แปดแต่ประการใดแต่ต้องการให้ทราบว่าเขาเรียกว่ามรรคมีองค์แปดไม่ใช่เรียกว่ามรรคแปด เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะขอพูดเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี